สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานความเป็นไปได้โครงการอสังหาที่เพชรบูรณ์ครับ โครงการชื่อบ้านสวน ราคาเริ่มต้นนี่น่าสนใจมาก 990,000 บาทถ้วนครับ
ค่ะ
ข้อมูลเราก็มาจากตัวรายงานวิเคราะห์เลยนะครับ โครงการเป็นบ้านชั้นเดียว 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องครัว ที่ดินเริ่มต้นนี่ 50 ตารางวา
ค่ะ
จุดขายเขาก็แน่นอน ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็มีเรื่องผ่อนต่ำที่เขาโปรโมท มีสวนส่วนตัว แล้วก็ใช้รั้วแบบคาวบอยเพื่อคุมต้นทุน
อืม
คำถามสำคัญเลยคือ ราคานี้ รูปแบบนี้ มันจะ work จริงไหมครับ มันเป็นไปได้จริงแค่ไหน
ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาประเมินความเป็นไปได้จริงกันค่ะ โดยเฉพาะตามสมมุติฐานต้นทุนชุดใหม่ในรายงานเลยนะคะ คือต้องหาที่ดินให้ได้ในราคา 200,000 บาท
ครับ
แล้วก็ค่าก่อสร้างตัวบ้าน 30 ตารางเมตร รวมรั้วแล้วเนี่ยต้อง 400,000 บาท
โห กดต้นทุนเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ข้อสรุปเบื้องต้นจากรายงานค่อนข้างชัดนะคะว่า ถ้าทำได้ตามตัวเลขนี้เนี่ย โครงการถือว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก แล้วก็มีศักยภาพทำกำไรที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยค่ะ เหมือนมาตอบโจทย์ตลาดบ้านในเมืองเพชรบูรณ์พอดี
ประเด็นเรื่องช่องว่างตลาดที่ว่านี่ก็น่าสนใจนะครับ รายงานบอกว่าบ้านใหม่ในเมืองส่วนใหญ่คือ1.8 ล้านขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ส่วนที่ต่ำกว่าล้านห้าก็จะเป็นบ้านเก่า หรือไม่ก็ที่ดินเปล่าไปเลยอ๋อแล้วทำไมมันถึงมีช่องว่างนี้อยู่ล่ะครับ คือมันมีอุปสรรคอะไรก่อนหน้านี้ที่ไม่มีใครทำบ้านใหม่ราคานี้
ก็น่าจะเป็นเรื่องการคุมต้นทุนนี่แหละค่ะที่ท้าทายมาก ทั้งที่ดิน ทั้งค่าก่อสร้างให้มันต่ำขนาดนี้
ใช่
โครงการนี้เขาเหมือนพยายามแก้โจทย์ด้วยดีไซน์ที่เล็กกระทัดรัด
ครับ
การเลือกวัสดุอย่างรั้วคาวบอย แล้วก็ต้องหาที่ดินให้ได้ตามเป้าจริงๆ
อืม
ซึ่งถ้าทำได้จริงก็เหมือนเปิดตลาดใหม่เลยค่ะสำหรับบ้านเดี่ยวสร้างใหม่ราคาเริ่มต้นแบบนี้
แล้วจุดขายผ่อนต่ำที่ว่าเริ่มประมาณ 4,200 บาทต่อเดือน อันนี้มันดึงดูดพอจริงๆเหรอครับ เทียบกับค่าเช่าแถวนั้น
จริง ๆ ถือว่าแข่งได้สบายเลยนะคะ เทียบกับค่าเช่าห้องพัก หรือบ้านเล็กๆ ในเมืองเพชรบูรณ์
อ๋อครับ
อันเนี้ยเป็นจุดแข็งที่สุดเลยค่ะ ที่ทำให้กลุ่มเป้าหมายหลักอย่างคนซื้อบ้านหลังแรก
ครับผม
ที่รายได้อาจจะประมาณ 15,000 ถึง 25,000 ต่อเดือน หรือคนโสดคู่รักที่เพิ่งเริ่มสร้างตัว หรือแม้แต่ผู้สูงวัยที่อยากได้บ้านเล็กลงเนี่ย หันมามองได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ
ทีนี้ลองมาดูตัวเลขต้นทุนกำไรตามสมมติฐานใหม่กันหน่อยไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ดีเลยครับ
ค่ะ ต้นทุนรวมต่อหลังเนี่ย รายงานประเมินไว้ที่ประมาณ 728,000 บาท
728,000
ใช่ค่ะ แยกย่อยก็คือค่าที่ดิน 200,000
ครับ
ค่าก่อสร้างบ้านบวกกับรั้ว 400,000
อืม
แล้วก็มีพวกงานระบบสาธารณูปโภค ค่าแบบ ค่าขออนุญาต ค่าการตลาด งบสำรองนิดหน่อยอีกประมาณ 128,000 บาท
โอเคครับ รวมเป็น 728
ค่ะ พอตั้งราคาขายที่ 990,000 บาท หักต้นทุน 728 ก็จะเหลือกำไรขั้นต้นประมาณ 262,000 บาท
260,000ก็ราวๆ26%กว่าๆ
ใช่ค่ะ ประมาณ 26.46%พอลองหักพวกภาษีธุรกิจเฉพาะ ค่าโอนอะไรพวกนี้ออกไปอีกประมาณ 49,500 บาท ก็จะเหลือเป็นกำไรสุทธิประมาณ 212,500 บาทต่อหลังค่ะ
โห กำไรต่อหลัง 200,000 กว่าบาทกับราคาขาย 909,000
จุดที่น่าสนใจมากคือพอคำนวณเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ ROI เนี่ยนะคะ มันสูงถึง 29.19%เลยทีเดียว
29%
ใช่ค่ะ ซึ่งในธุรกิจอสังหา โดยเฉพาะบ้านราคาระดับนี้ถือว่าสูงมากนะคะ
ครับ สูงจริง
มันก็สะท้อนว่ามีโอกาส แต่แน่นอนมันก็แฝงความเสี่ยงเรื่องการคุมต้นทุนที่ต้องเป๊ะมากๆด้วย
ครับผม แล้วเรื่องคู่แข่งล่ะครับ เจอใครบ้าง
ถ้าคู่แข่งทางตรงก็คงเป็นบ้านมือสองราคาไม่เกิน1.5 ล้านแถวนั้น
ข้อดีอาจจะได้ที่ดินใหญ่กว่า แต่ก็เก่าต้องซ่อม
ใช่ค่ะ แต่คู่แข่งทางอ้อมที่สำคัญกว่ามากในมุมมองของรายงานคือวัฒนธรรมท้องถิ่นเลยค่ะ
วัฒนธรรม
ยังไงครับ
คือการซื้อที่ดินเปล่าราคาถูกๆหน่อย อย่าง 50 ตารางวาอาจจะสัก 280,000 ถึง 490,000 แล้วก็จ้างผู้รับเหมามาสร้างบ้านเอง
อ๋อ แบบที่คนต่างจังหวัดเขาทำกันทั่วไป
ใช่ค่ะ อันนี้คือวิถีที่คนท้องถิ่นคุ้นเคยเลย
แล้วอย่างนี้โครงการจะไปสู้กับความคุ้นเคยแบบสร้างเองได้ยังไงครับ นอกจากเรื่องความสะดวกสบาย
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากความสะดวกที่แบบมาทีเดียวจบได้บ้านเลย โครงการก็ต้องชูเรื่องดีไซน์ที่เป็นมาตรฐาน คุณภาพที่ควบคุมได้ง่ายกว่าจ้างเอง
ครับ
ต้นทุนก่อสร้างที่แน่นอน ไม่ค่อยบานปลายเหมือนเวลาเราจ้างช่างเอง
อันนี้จริง
และที่สำคัญอีกอย่างคือการช่วยประสานงานเรื่องสินเชื่อกับแบงก์ค่ะ ซึ่งอาจจะง่ายกว่าสำหรับผู้ซื้อบางกลุ่ม โดยเฉพาะถ้าทำงานกับธนาคารรัฐ อย่างธอสหรือออมสิน
อ๋อ ครับ เข้าใจได้
แน่นอนว่าความเสี่ยงอื่นๆ ก็ยังมีนะคะ ทั้งเรื่องต้นทุนวัสดุที่อาจจะผันผวน
ครับ แต่กำไรที่ค่อนข้างสูงก็พอมี buffer รองรับได้บ้าง การควบคุมคุณภาพก่อสร้างให้ดี แล้วก็การหาผู้ซื้อที่กู้ผ่านจริง ๆ อันนี้ก็สำคัญ
ใช่เลย
แต่หัวใจสำคัญที่สุดย้ำอีกทีก็คือ ต้องหาที่ดินให้ได้ 200,000แล้วก็คุมค่าก่อสร้างกับรั้วให้อยู่ใน 400,000ให้ได้จริง ๆ ค่ะ
สรุปแล้วภายใต้ตัวเลขต้นทุนใหม่นี้ โครงการบ้านสวน 909,000 นี่ดูเป็นไปได้สูงเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาเติมช่องว่างตลาดเพชรบูรณ์ได้น่าสนใจมาก โดยจุดขายเรื่องผ่อนสบายๆ ที่ดึงดูดจริง ๆ
ค่ะ
So what does this all mean? ก็คือสำหรับคนในพื้นที่มันอาจเป็นโอกาสเลยนะ ที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวหลังใหม่ มีสวนด้วยในราคาที่ใจ พอๆกับค่าเช่าเดิมๆเลย
ใช่เลยค่ะ ความสำเร็จจริง ๆ มันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารต้นทุนที่ดิน ค่าก่อสร้างให้ได้ตามเป้านั่นแหละค่ะ แล้วก็ต้องรักษาคุณภาพให้ดีด้วย รวมถึงการตลาดที่ต้องสื่อสารจุดแข็งเรื่องราคาผ่อน กับไลฟ์สไตล์บ้านสวนให้ชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจคือ โครงสร้างต้นทุนที่เฉพาะเจาะจงมากๆ แบบนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้โมเดลธุรกิจบ้านต่ำล้านมันเป็นไปได้ แล้วก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่
ครับผม ทิ้งท้ายกันด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ รายงานบอกว่าคู่แข่งสำคัญคือวัฒนธรรมซื้อที่ดินสร้างเองที่มันฝังรากลึกมาก นอกจากเรื่องความสะดวก ความแน่นอนของราคา ดีไซน์ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันต้องมีคุณค่าอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะมากพอจะจูงใจคนกลุ่มนี้จริงๆ เปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆมาซื้อบ้านสำเร็จรูปจากโครงการแทน มันต้องมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมครับ ถึงจะเปลี่ยนใจคนได้จริง ๆ